วันนี้เรามาเที่ยวตลาดร่มหุบกันนะครับ โดยเรามาขึ้นรถไฟที่สถานีวงเวียนใหญ่ และไปลงที่สถานีมหาชัย พอเราถึงสถานีมหาชัยแล้ว เราก็เดินไปยังท่าเรือมหาชัย เพื่อขึ้นเรือข้ามฝั่งไปยังท่าเรือฉลอม ระหว่างทางของขายเยอะมาก แต่เราค่อยมาแวะซื้อตอนกลับก็ได้ จะได้ไม่หนัก พอถึงท่าเรือฉลอมแล้วก็ต้องเดินต่อไปยังสถานีรถไฟบ้านแหลม เพื่อขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีแม่กลอง ถึงสถานีรถไฟบ้านแหลมแล้วก็ซื้อตั๋วและรอเวลาขึ้นรถไฟ ระหว่างรอรถไฟก็แวะมาสักการะที่วัดแหลมสุวรรณารามสักหน่อย ถึงตลาดร่มหุบแล้ว หากเรามองจากบนรถไฟ เราก็จะเห็นร้านค้าต่างๆ หุบร่มลงไป เหมือนกับปิดร้าน แต่จริงๆร้านไม่ได้ปิดนะครับ แค่หุบร่มลงไปเฉยๆ เพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านได้ ส่วนของขาย หากไม่ขวางรางรถไฟก็ยังคงวางไว้ที่หน้าร้านอย่างเดิมได้ พอเราถึงสถานีแม่กลองแล้ว เราก็เดินมุ่งหน้าไปที่ตลาดร่มหุบเพื่อไปรอดูรถไฟออกจากสถานี ซึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวชอบมาดูกันก็คือการหุบร่มลงเพื่อให้รถไฟผ่านไปได้นั่นเอง ขณะนี้รถไฟกำลังจะออกจากสถานีแล้ว ร้านค้าต่างๆก็เริ่มหุบร่มลงกันแล้ว หลังจากที่รถไฟผ่านไป ร้านค้าต่างๆก็กางร่มตั้งของขายกันได้ตามปกติ จากนั้นเราก็เดินไปเที่ยวและซื้อของต่างๆ ทั้งภายในตลาดร่มหุบและบริเวณโดยรอบของตลาดกันเลย ที่นี่มีของขายเยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะของทะเลขอบอกเลยว่าทั้งสดทั้งตัวใหญ่สมราคาสุดๆ และอีกหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือปลาทูมัน อย่าลืมซื้อกลับบ้านกันด้วยนะ หลังตลาดร่มหุบก็มีศาลเจ้าพ่อแม่กองด้วยนะ สามารถแวะมาสักการะกันได้ หลังจากที่เดินเที่ยวกันมาจนเหนื่อยแล้ว เราก็มารอขึ้นรถไฟที่สถานีแม่กลองที่เดิม จริงๆก็แอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้แวะไปตลาดอัมพวา เอาไว้คราวหน้าค่อยไปกันนะครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวพามาซื้อของกันประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย